เม็ดอันเนี้ยกินได้นะ อืม เราจะสัมผัสได้ครับ กินกับข้าว อืม อร่อยแบบบอกไม่ถูกจริงๆนะ ต้องไปลองนะครับ มันจะมีความเปรี้ยวนิดหนึ่งแต่ว่ามันอร่อยแบบธรรมชาติสุดๆต้องไปลองนะถ้าใครที่ไม่เคยลองและอยากจะลองนะ ไม่รู้ว่าชื่อแตงอะไรนะ แบบนี้ <laughs> ไม่รู้ชื่อนะมันจืดอ่ะ มันจะมีความเปรี้ยวนิดๆและหวานนิดๆนะครับเป็นม้งผมก็เรียกแตงม้งนะไม่รู้ว่าถ้าเป็น กะเหรี่ยงจะเรียกแตงกะเหรี่ยงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับ